ป้ามาตามสัญญานะคะ เมื่อวันก่อนทำไปคลิปหนึ่งอ่ะ โชว์อุปกรณ์คือมีสีอะคริลิกทั้งชุดเลย แล้วก็พู่กันทั้งชุดเหมือนกันนะคะ เก็บมาตั้ง10ปีอ่ะ วันนี้ป้าก็รองเท้ากอล์ฟมา paint โดยมีถุงมือกอล์ฟอะค่ะ ที่สั่งมาแล้วยังไม่ได้ใช้เลยเพราะโควิดนะคะ ป้าก็เอาถุงมือนั่นน่ะ มันมีลวดลายเป็นดอกไม้จุ๋มจิ๋มมาค่ะ มา paint นะคะ วันนี้ตื่นมาก็เล่นแต่เช้าเลยค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง หลังอาหารเช้า พอทานยาเสร็จก็ paint เลยนะคะ อุปกรณ์พร้อมอยู่แล้วอะค่ะ ทำไงก็ได้นะคะ ป้าก็เทสีมาเฉพาะแม่สีก่อน คือเหลือง แดงน้ำเงิน แล้วก็มีสีมัสตาร์ดหนึ่งสีที่เอามาแต่งแต้มนะคะ ก็สนุกดีอะค่ะ ที่จริงอะทำเป็นชั่วโมงนะ แต่ป้าตัดต่อแล้ว คือความสนใจของป้ามาอยู่ที่รองเท้ากับสีอะค่ะ ก็ไม่ได้ค่อยได้มองว่าภาพลักษณ์จะออกมายังไงนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีก็ง่ายๆ เพราะมันเป็นเบสิกแท้ๆเลย แค่ดอกไม้5กลีบ แล้วก็เลือกสีให้มันตัดกันเป็นเกสรเท่านั้นเองอ่ะ ออกมาป้าว่าสุดสวยนะคะ เป็นหนึ่งเดียวในโลก ป้าก็สนุกของป้า เดี๋ยวก็คงจะมีของเล่นอีกอ่ะนะคะ เอาเสื้อยืดมาเพ้นท์ เพราะฉะนั้น
ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่า
มันก็เป็นกิจกรรมที่คลายเครียดได้
เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่ากันไป
แต่ป้ามีพื้นฐานการ
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
วาดภาพมาก่อนอ่ะเพราะฉะนั้น ปลายพู่กันของป้าเนี่ยมันสะบัดง่ายๆอะค่ะ
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
ยังคิดว่าเดี๋ยวค้นอุปกรณ์ให้ครบ
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
คงจะต้องวาดสีวาด
แกมักจะเพ้อ
วิวทิวทัศน์ดอกไม้
มาเล่ากันไป
ดอกกุหลาบป่า
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
เอามาแขวนผนังอีกสักยกหนึ่งหลังจากที่
สักหน่อยเป็นไร
โดนไฟไหม้ไปหมดแล้วนะ ไม่เหลือซากความทรงจำในการเรียนวิชาโทศิลปะของป้าเลยอะนะคะ วันนี้ป้าก็ภูมิใจมากอะ เดี๋ยวจะต้องไปหาน้ำยาที่มาพ่นเมื่อเวลาเดินตีกอล์ฟอะ ถ้าเผื่อเจอน้ำเจอฝนอะ คือสีอะคริลิกนี่โดนน้ำไม่ได้นะคะ โดนน้ำแล้วก็จะหลุด แล้วเวลาการใช้สีอะคริลิกเนี่ย ก็ป้าเคยบอกแล้วว่ามันต้องใช้กับน้ำ 20% น่ะ
ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่า
คือคุณเทสีบีบสีออกมาเท่าไหร่นะคะก็ต้องบีบน้ำเข้าไปประมาณ
เรื่องหนักเรื่องเบาแกก็เล่ากันไป
20% น่ะ
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
มันจะทำให้การแต่งแต้มสีเนี่ย ง่ายขึ้นนะคะการสะบัดพู่กันน่ะง่ายขึ้นนะคะ
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
แต่ดอกไม้ 5กลีบอย่างเงี้ยมันเป็นของเบสิก
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
สำหรับเด็กๆอะค่ะ
แกมักจะเพ้อ
แต่คนแก่ก็เหมือนเด็กอะนะ
มาเล่ากันไป
กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งออกมาก็สุขใจดีอะค่ะ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ขอบคุณที่รับชมค่ะ